ว้าว ล่าสุดกระแสทิศทางของหยางบอกเลยว่าไปในทิศทางที่ดีค่ะ มีรายงานว่า Baby Monster กำลังดึงดูดความสนใจจากวงการเคป๊อปด้วยการปล่อยเพลงใหม่อย่างรวดเร็ว หลังเดบิวต์อย่างเป็นทางการมาเพียง 3 เดือน โดยเขาบอกว่าการดำเนินตามแผนงานที่รวดเร็วของหยางฮยอนซอกกำลังได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆ YG มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกตั้งแต่หยางกลับมาทำงานอย่างเต็มรูปแบบเมื่อปีที่แล้วหยางประกาศเมื่อต้นปีว่าได้เพิ่ม PD ในค่ายจาก 10 คนเป็น 40-50 คน เพื่อให้โปรเจกต์ต่างๆดำเนินไปอย่างรวดเร็วขึ้นคาดว่าหยางกำลังแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับวงจรการคัมแบ็กที่ยาวนานของศิลปิน YG เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางที่แฟนๆต้องการและมีระบบมากขึ้น โอ้โห อันนี้ได้ยินบ่อยนะเพื่อนๆ หมายถึงว่าการทำงานที่รวดเร็วคัมแบ็กที่เร็วขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีการปล่อยคอนเทนต์ของน้องๆเบมอนออกมาเรื่อยๆ fan meeting ปุ๊บได้ข่าวว่าจะคัมแบ็กละ มีอักษรย่อเชิญฟังเพลงใหม่ ซึ่งเรียกได้ว่ามันดีมากๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่าสมัยที่ป้าโบก็คือไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เพราะว่าคัมแบ็กนานมาก แต่ว่าอย่างก็คือมีการปรับการบริหารการตลาดให้ดีขึ้น และก็ดูหล่อขึ้นด้วยนะ ซึ่งนี่เลยค่ะก็คือสิ่งที่แฟนคลับต้องการนะแอดมองว่าแบบนั้น ผลิตคอนเทนต์มารัวๆเลยจ้ะเรียกได้ว่ามันเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ และก็จากการโปรโมทอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็เป็นความ visual ของเด็กๆด้วยแหละ เด็กๆทุกคนคือมีของและก็เก่งกันมากๆเลย แถมมีเสน่ห์ด้วยนะคะ แต่ละคนมีบุคลิกแตกต่างกันแต่ว่าน่ารักสวยและก็เก่ง เพราะว่าทุกคนน่าจะได้ติดตามน้องมาตั้งแต่แรกๆใช่ไหมคะทำให้ใช้คำนี้ได้เลยว่าเด็กมีของอันนี้มันคือจุดขายที่ทำให้แฟนคลับเขาติดตามอย่างสนามบินต่างๆ โอ้โห เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเกาหลีแตกแตนมากๆ ต้องใช้คำว่าเบมอนก็ดังแล้วนะแอดมองแบบนั้นค่ะ ซึ่งคำชมนี้นะคะก็ถือว่าอย่างได้รับคำชมนะ หมายถึงว่าสำหรับคนที่เขาไปสังเกตการทำงาน ถ้าไปเปรียบเทียบจากเมื่อก่อนเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะคัมแบ็กปล่อยเพลงคือมันนานมากเอาดีๆ แต่ว่ารอบนี้เหมือนว่าไปรัวๆเลยจ้าแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าน้องๆเบมอนก็จะต้องสู้สุดใจเหมือนกันร่างกายต่างๆเนี่ยแต่ว่าเขาก็มีเวลาให้ได้พักผ่อนแหละแบบคล้ายๆ World Tour หยุด 2-3 วัน World Tour ทีอันนี้ก็เป็น fan meet ก็มีช่วงพักช่วงหยุด แต่ว่าแอดก็มองว่าระหว่างที่เด็กๆพักนะคะก็อาจจะมีทั้งช่วงพักและก็เข้าตึกมาทำเพลงอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าบัมก็ใกล้จะปล่อยแล้วล่ะก็ต้องใช้คำว่าไม่ได้พักกันเลยจ้า แต่ว่าก็ดีใจค่ะจะได้เห็นน้องๆเนี่ยปังๆดังๆที่ทางการจัดการของหยางก็อย่างที่เห็นว่าเร็วอยู่นะทำให้แฟนคลับเขาก็ชื่นชมค่ะล่าสุดว่าดำเนินงานอย่างเร็วอยู่จ้าเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับพี่ๆ Blackpink เขาบอกว่าตอน Blackpink อยู่อะคัมแบ็กปีละ2เพลง <laughs> อย่างก็คือตอนนี้น่าจะมีการปรับระบบใหม่นะคะให้ดีมากขึ้น ซึ่งคำชมนี้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยนำเรื่องนี้มาเมาส์ อย่างได้รับคำชมแล้วหนึ่งจ้า และก็ด้วยความที่น้องๆเบมอนก็ visual ทุกคนเลย แน่นอนแหละพอเป็นวงมาปุ๊บใช่ไหมเพื่อนๆก็จะมีทั้ง support เดี่ยว support วง คือตอนนี้ทุกคนมีด้อมกันหมดเลยจ้ะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ รักใครเชียร์ใคร ก็มารอติดตามผลงานกัน และก็ล่าสุดอย่างอักษรย่อ RSVP ที่ปล่อยออกมาล่าสุดนี่ก็เป็นสัญญาณแล้วนะคะว่าไม่ใช่ชื่อเพลงไตเติลแต่ว่าเป็นจดหมายเชิญชวน ให้มาฟังเพลงใหม่และก็ RSVP เป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ใหม่และก็จะมีการเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ในครึ่งปีหลัง ซึ่งคำว่าครึ่งปีหลังก็ไม่ต้องรอนานเลยจ้ะแม่เพราะว่าตอนนี้ก็คือมิถุนายนแล้วนะคะ ก็คือสรุปว่าน้องๆไม่ได้พักกันเลยจ้า อย่างไรก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เมาส์มอยเรื่องหยางสักหน่อยกระแสตอบรับดีนะคะ ทั้งหยางและก็น้องๆ Baby Monster เลยเรียกได้ว่าเดินเกมปังจ้ะอันนี้ไม่ได้อวยนะคะ แต่ว่าเห็นการทำงานที่มันเปลี่ยนแปลงไป ก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยเขารู้สึกฮึกเหิมและก็อารมณ์ว่ารอคอยคอนเทนต์ของน้องๆนะคะ ไม่เงียบเหงานั่นเองค่ะเพราะว่ามีอะไรให้ได้ติดตามตลอดนี่คือสิ่งที่แฟนคลับต้องการ
Show you who we are. Better, better, better.